สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับเมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอกดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆสองร้อยกว่าคลิปได้เลยครับช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กครับเพื่อนๆและวันนี้ผมขอนำเสนอเหรียญที่ระลึกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แค่ปีพศก็ขนลุกแล้วนานมากๆครับสภาพสวยห้าร้อยรวมส่งคุ้มมากๆดูสภาพของจริงแน่นอน สี่แปดศูนย์ ยี่สิบ ปีเนาะบวกหกสิบสี่ปี แปดสิบสี่ ปีแล้วครับเหรียญนี้ ยังอยู่ครับ สภาพที่เพื่อนๆจะเห็นผมจะให้เวลาสามวินาทีให้เพื่อนๆกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้เพื่อจะไม่ให้ YouTube นานเกิน เดี๋ยวจะน่าเบื่อและ เพื่อนกดหยุดแคปภาพเอาไปขยายดูเองทีหลังได้นะครับหรือจะแคปภาพเอาไปให้เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปปริ้นภาพเป็นกระดาษอาร์ตมันสวยๆออกมาก็ได้หนึ่ง สอง สามกดหยุดครับเพื่อนๆไปครับเหรียญต่อไปครับหนึ่ง สอง สามกดหยุดแคปภาพครับ ดูนานเท่าไหร่ก็ได้ครับแคปภาพไปขยายดูเองทีหลังครับหรือเอาไปส่งให้เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปทางไลน์ให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆมาดูสนิมขึ้นเลยเก่าของแท้ของจริงครับมาครับเพื่อนๆเอาใจคนดู YouTube ช่องผมครับเพื่อนๆดูนะครับเวลาเราอยู่บ้านแล้วเราปิดไฟให้มันมืด ปิดไฟให้มันมืด แล้วเราถือด้วยมือซ้ายเราจะรู้สึกว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นโลหะมันต้องหนักใช่ไหมแล้วมือถือที่เราถืออยู่มันก็หนักใช่ไหม เวลาเราเอามือขวาปัดหน้าจอครับปัดเหรียญดูด้าน หลังด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าเวลาเพื่อนๆแคปภาพสองภาพนะแล้วเพื่อนๆดูภาพนะ เพื่อนๆก็ ปัดดูด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวามือถือที่เราถืออยู่ซ้ายมือเนี่ย กับภาพเหรียญที่มันเป็นโลหะหนักๆมันจะสมดุลกับน้ำหนักมือถือแล้วมันจะเหมือนเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญของเราจริงๆในขณะที่เราปิดไฟมืดนะครับ เรามองไม่เห็นมือถือไงเราเห็นแต่ภาพเหรียญกับนิ้วนี่ไง มันเลยสมจริงมากแล้วเรายังไม่ต้องใช้กล้องส่องครับเพราะว่า เราขยายด้วยมือของเราได้เลยเห็นชัดๆยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ครับ นี่คือความสวยงามของภาพเหรียญที่อยู่บนเทคโนโลยีมือถือนะครับ มันจะมีแสงจากอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าส่องมาที่ภาพแล้วก็ส่องเข้าตาเราเหมือนภาพดาราที่อยู่ตรงป้ายไฟเนาะแล้วมีหลอดไฟอยู่ข้างหลังส่องสว่างปั๊บดาราออร่าเลยอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับเห็นรายละเอียด ผิวรมดำที่สึกเห็นรายละเอียดสนิมหูหิ้วอย่างเงี้ยครับ หูตรงที่มันห้อยเห็นไหมสองสี่แปดศูนย์ ว้าวมีพานด้วยอ่ะ ไปกันต่อครับเพื่อนๆเมื่อเห็นรายละเอียดแล้วอยากดูนานๆก็กดหยุดดูเองเดี๋ยว YouTube มันจะนานเกินเนาะอ่ะมาต่อเหรียญนี้ครับ ไปครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลักษณะหูมีห่วงคล้องสนิมขึ้นแบบนี้ เก่าชัวร์ของแท้ชัวร์แปดสิบสี่ ปีครับ นี่ปี หกสี่ ก็ หกสิบสี่ ปี ย้อนไปอีก ยี่สิบ ปีก็จากปี สองพันห้า ย้อนไป ยี่สิบ ปีก็ปี สองสี่แปดศูนย์ นั่นแหละครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ <sighs> สวยจับใจ เอาละครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วผม จะนำเหรียญแปลกๆ หายากจากทั่วทุกมุมโลก หายากราคาแพง แปลกใหม่ ไม่เคยเห็น มาให้เพื่อนๆชมกันที่ช่องนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ